ทุกคน วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Free Fire อีกแล้วครับ ไม่ได้ทำคลิปนานแล้ว เดี๋ยวก็จะมาเล่นเกม Free Fire ครับ ไปครับ แล้วก็จะลงแรงครับ ตัวละครก็ไม่มีอะไร ตัวละครกากครับ
I'm fast. I'm
ไม่เอา พี่กล้าครับ พี่กล้า ไปครับ ไม่ต้องพูดเยอะครับ ไปลงแรงไป เดียวเลยครับ เดียวเลย ไม่ต้องกลัว นาน มาครับ ใครดูคลิปนี้หรือ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิป ผมโปร ผมโหลดโปรมาใช้เลย โหลดบ่อย ไม่ได้เล่นโปรเลย ผมไม่ได้เล่นโปรนะ ครับ ถ้าไม่ได้ ผมจะ เป็น ฟัง ไหนว่าลูกซองควง โอ้ยสัตว์เย็ดแม่ มึงโป ไอ้ควาย ไอ้เหี้ยแหลงกู เอาไหมครับทุกคนเมื่อกี้หัวร้อนไปหน่อยครับ โอ้ ไอ้เหี้ย มึงก็โหดเกิน ไอ้ควาย แม่งกูหัวร้อน มาโหมดฟรีสไตล์ก็ได้ ไม่เล่นแล้วแรง ผมเล่นไม่เก่ง แต่ถ้าเล่นแรงทำไมผมเล่นไม่เก่งผมเล่นโหมดทั่วไปทำไมถึงยิงหัวได้ครับ โอ้ไอ้เชี่ยมันโปครับทุกคน ทุกคนเป็นพยานให้ผมนะมันโป มันโปครับทุกคน บอกแล้วว่าอย่าให้พี่จับสองควง ไม่งั้นมึงหัวแตก มา ผมก็ไม่ได้เล่น Free Fire นานแล้วไปครับทุกคน หล่อครับ ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากมายนะครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ให้ผมด้วยนะครับผมจะ ทำคลิป อื่น โอ้ยไอ้สัตว์ ไอ้วอเท่เหมือนกันนะ โอ้ยกูเล่นวอไม่ติด โอ้โหเลือดกู เอาใหม่ครับทุกคนเมื่อกี้เลือดผมเหลือน้อย โอ้ยสัตว์หัวแตกมีคนโปครับทุกคน ทุกคนมีคนโป ลูกซอง ไอบอลผมก็สีม่วงเหมือนกันนะครับ ถ้าใครสนใจอยากเข้าแคนผมก็เข้าได้นะครับ โอ้ มันยิงหัวครับทุกคน นะครับทุกคน เฮ้ย อุ้ยสัตว์กูจะตาย ไอ้เหี้ยโทรศัพท์เป็นอะไรวะ อ้าววิ่งวิ่งวิ่งโอ้ โอ้ มันเป็นอะไรวะ ดูดิ โอ้ จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย นะครับทุกคน อีกรอบ โอ้ยสัตว์ หัวแตกไปดี โอ้ยยิงไม่ตาย โอ้กูหัวร้อนแล้วนะ เอากูตายไอ้สัตว์ กาเกินไอ้สัตว์เล่นลูกซองโอ้ ไอ้ควาย แม่งกูหัวร้อนแล้ว ควาย ผมก็ขอโทษนะครับที่พูดไม่เพราะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็เล่นหัวร้อนผมก็เล่นแบบนี้ อ่ะดูดิ โอ๊ยโทรศัพท์มันค้าง อ้าวอ้าวอ้าวเออ แตกไปดิพ่อ วาย อ้าวลูกซองโอ้ อ้าวกูตาย ไอสัตว์ พวกมึงเล่นอะไรของมึงวะ อย่าให้กูโดนเปิดเลยนะไอสัตว์เย็ดแม่ เอาดีๆครับทุกคนมา ผมจะไม่เล่นหัวร้อนนะ อัดตัวก็ตายครับ อัดตัวก็ตายครับโอ้ข้างหลังไอ้สัตว์ ตายไปดิโอ้ยควาย งั้นสูบยา โซ่ อ้าวมีคนรัด ตายไปดิควายอัดตัวก็ตายครับโซท่าเต้นไปหนึ่งทีสัตว์เย็ดแม่ ควาย ท่าเต้นกู เออโทรศัพท์กู โอ้เข้าหัวไม่ตายไอสัตว์ อ้ายิงไม่ตาย ตาย ตายไปดีครับควายไอ้เหี้ยกูตายอีกแล้วมีคนลอยหลังไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูหัว ไอ้เหี้ยกูหัวร้อนไอ้สัตว์ อ่านให้กูบ้างมึงก็รู้ว่ากูเล่นไม่เก่งไอ้สัตว์กูสังหารเจ้า ดูดิดูดิ โอ้หัวแตกครับทุกคนเห็นไหมครับผมยิงหัวเก่งนะ ก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่นะ โอ้ข้างหลังโอ้ยสัตว์ เล่นอะไรของมึงวะ เข้าหัวไม่ตาย ดี ไอ้เหี้ยมันยิงหัวมันโป มา ผมจะลองยิงแบบ โอ้ย บ้าง ดูดิมันยิง หัว แม่งเก่งเกิน ดูผมยิง โอ้ยสัตว์ยิงหัวไม่ตาย โทรศัพท์กูเป็นอะไรวะ ควรเอ้ย อ้าว อ้อมึงเป็นอะไรสัตว์ นะครับทุกคน เอาวางของ โอ้กูกดออกแล้วไอสัตว์กูไม่เล่นแล้วไอสัตว์เย็ดแม่ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ